ของกินที่ชอบ โรงเรียนเพื่อนทุกคน ของกินที่ไม่ชอบ อ่ะของฉัน
ถ้าคุณถือไอ้นี่เอาไว้ ก็เท่ากับบอกคนอื่นตรงๆว่าคุณไม่ได้แซ่จวงถูกไหม
ไม่ใช่นะฉันฉันก็แค่
ผมจะพูดอีกครั้ง นับตั้งแต่ตอนนี้ คุณคือจวงซินเหยียน จวงซินเหยียน ก็คือคุณ
เพราะวิกฤตหนี้ที่เผชิญในช่วงก่อน บริษัทแบรนด์เครื่องประดับชื่อดังหลันไห่อี้ซิง ได้ประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บอร์ดบริษัทของหลันไห่อี้ซิงจะลงนามแต่งตั้งใหม่ในวันนี้ ตอนนี้คุณจวงเจียข่าย บุตรชายของคุณจวงไฉเสวียน มีโอกาสสูงที่จะสืบทอดหลันไห่กรุ๊ปและขึ้นเป็นประธานบริษัทรุ่นที่สามค่ะ
ลูกพี่ครับ นี่
กลับรถ ไปที่